ตรงนี้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แป๊บแป๊บพาคอม
มันอยู่อีทมันอยู่อีทมันอยู่อีท
โปรเจกต์โอซีโปรเจกต์โอซีโปรเจกต์โอซีหากูให้เจอหากูให้เจอมาหากูให้เจอหากูให้เจอ
ใครเจอบอมบอกผมหน่อยนะ มันใจเกตใจเกต
มันชาโร่มันชาโร่นะมันเฟิร์สมันเด็บแล้วมันเด็บมันเด็บนิดนึงมาหากูให้เจอ ฟังกูเดินอีทอีทยาวอีทยาวอีทยาวดูอีทยาวอีทยาวอีทยาวเด็บเด็บตรงนี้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 ฮิวอัพฮิวอัพเดินมาอีทฟูเอนเกตอีทใน3 2 1ทางขวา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 เออสวยสวยสวย โหงนี้โหงนี้อย่าเพิ่งใช้เดมอนเก็บของเพื่อนเก็บของเพื่อนเดินเดินกลับมาเดินกลับมาเซาเดินลงมาเซาเดินลงมาเซาเดินลงมาเซา QW ไป QW ไปอยู่นี้มันฝัดมันฝัดมัน step up นะดูกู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 มาอยู่กูมาอยู่กู demon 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 ที่กูพามัน engage แล้วอีบนบนบนเดินอีปูนอียาวอียาวมาอียาวมาฟังกูอียาวมาฟังกู north west north west มา north west มา north west north west north west north east north east engage north east ใน3 2 1ตัวพระตัวพระ
ตรงฝัดอ่ะเออสวย
เดินเหยียบเลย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  ฟังกูความหลังความหลังอยู่นี่ demon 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 เดิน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  east เดิน east south east south east south east 10 วิ10 วิอยู่ตรงกูเดินเดินเหยียบมา QW QW เดินเลเตอร์เก็บไม่ได้ QW เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เขาไม่ขาดเขาไม่ขาดมันจะลิฟ อีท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 เดินขึ้นอีทมันขึ้นโชกอีทพามันขึ้นโชกอีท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 ขึ้นมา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 อีทฟูลเกตอีทใน3 2 1ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หินตรงหินสวย
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้พาไปใครโชก demon ที่กู demon ที่กู demon ที่กูพามันขึ้นโชกมามัน engage แล้วขึ้นได้เลยขึ้นได้เลย
ระวังมันจะสวนชก
พอกลับกลับกลับโฮก่อนโฮก่อนโฮก่อนมึงโฮนี้กลับมากลับมา
มันอยู่อีทมันอยู่อีทมันจะสวนมันจะสวนมันจะสวน
รอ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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ผมการลุ้นให้ดีอยู่การลุ้นให้ดี
มันจะสวนสวน
บอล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  demon demon ขึ้นหน้า demon ขึ้นหน้าเดินมาเดินมา demon ขึ้นหน้าเดินเดินมาเดินมา full engage เดินมาลึกๆเดินมาลึกๆขอโลคัตดิโลคัตดิโลคัตดิ full engage east เดินมา east ในอีก3 2 1ตรงนี้ตรงนี้ damage ฝั่งกูฮิวับที่กูขึ้นมาฮิวับที่กูมาฮิวับที่กูมาฮิวับที่กูแล้วเหยียบมาเหยียบมาอย่าขับโชกอย่าขับโชกมันจะเก็บพาเด็บตรงนี้เด็บตรงกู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  QW เลียมเบรกจะตายตรงนี้มาเดินมันที่กูขวาขวาขวาเดินขวามาเลียมเบรกเลียมเบรกไปสามตัวนี้กูปักหัวแล้วไปขวาล่างไปสามขวาล่าง ไปสามขวาล่าง
อยู่ทางเท้าบอมอยู่ทางเท้า
ไป
ฟังกูอีเอาพระอีนะอีนะอีนะเอกอีตรงพระพระดูกูดูกูดูกูใน3 2 1ทางขวาสวย เดมอนเดมอนคุณเธอระวังฮิวับฮิวับฮิวับเก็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 บเลียมเบรกด้วยเก็บเก็บเลียม
บอตีบอมมันอยู่เซาอีทตีบอมอยู่เซาอีทคาเลนอยู่เซาอีท
เสาอีทมาเลย
คาเลนอยู่
เสาอีทมาเลย10 วิกูมี10 วิกูมี10 12 วิกูมีเหยียบเสาอีทมารอเดมอนฟังกูรอเดมอนรอเดมอนขัดตีบอมไว้จีไว้ขัดตีบอมไว้ตีบอมตรงนี้ตรงกูตรงปีตรงปี
เสาเลยเสาเลยเนี่ยทั้งกองเลย
เดมอนคุมกู3 วิเสาเวสเสาเวสเสาเวส3 วิในเสาอีเสาอี3 วิใน3 2 1ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอ้โห damage
โอ้ damage ไม่ลง
damage ไปไหนหมดอะ damage มันจะตายแล้วคนนึง
ช้าใจ
เหยียบมาเดมอนคุมกูเหยียบมาเลยอย่ากลัวมึงต้องเหยียบแล้วมึงต้องเหยียบแล้วอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดเดมอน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 ฮิวอัพฮิวอัพฮิวอัพใช้ทุกอย่างแล้วเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาทางขวาเซาอีทเซาอีทเหยียบมาทางขวา
จ่ายรองเท้ามา
เหยียบมาทุกคนเหยียบมาทางขวาเหยียบมาทางขวา7 วิกูมี7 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 วิกูมีเหยียบมาทางขวาตีบอมตีบอมเซาเวสเซาเวสเซาเวสอยู่ซ้ายล่างอีกเกตซ้ายล่างอีก3 2 1
เอาดิ
โอ้ยคิดจะไปเฮียบหน่อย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 
บางกูลงเซาอีตรงโชกตรงโชกตรงโชกลงมาตรงโชกลงมาตรงโชกตรงนี้ตรงนี้ใครมันแทงจะตายคนหนึ่งแทงจะตายคนหนึ่งเหยียบมา QW ตาย QW
มันสวนมันสวนมันสวน
เดินอีเดินอีฟังกูเดมอนตรงซ้ายเดมอนทางซ้ายเดมอนที่เท้าเดินอีมาเดินอีทุกคนเดินอีมาเดินอีมาเดินอีมามันจะรีบมันจะรีบเดินอีมาเดินอีมา
มันของมันขาดแล้วของมันขาดแล้วมันรีบแล้ว
เพอร์มาตัวนี้เพอร์มาตัวนี้เพอร์มาเก็บของด้วยเก็บของด้วยกลับไปเก็บของใครช้ากลับไปเก็บของเพอร์มาเพอร์มาเมื่อกี้มีเพอร์มาอยู่คนนึงมีเพอร์มาอยู่คนนึงมีเพอร์มาอยู่คนนึงตามไป
นี่ตามเกินเล่นมาตามไอ้ขาวิ่งมา อยู่ข้างล่างเลยเสาเลยเสาเลย
กูปี
หัวกะโหลกหัวกะโหลกหัวกะโหลก
เล่นเบรกเจ็ดสามมีเล่นเบรกเจ็ดสามมีใครได้เก็บไหม
83แตกแตกเล่นไปแตกที่เหลืออยู่หมดที่เหลือกูเก็บครบ
เหลือแค่หัวกับตัวพี่ที่เหลือแตก
ไม่ผมได้เสื้อกับรองเท้ามา
โอเค
มีองตายอ่ะ
ไม่มีพี่
กดยาตัวใหญ่ช้าไปหน่อยเฮียเออไม่พอ
ระวังใครช้าโดนเด็ก
บอกให้อีกทีดิ
โดนเด็กเกี่ยวนะเว้ย
โอเค
อีกทีเหรอ
มันจะเล่นหรือเปล่า มันแพ้แล้วมันไม่อยากเล่นแล้ว
เมื่อกี้พี่อุ๋งผม